ผู้ประกอบการที่เป็นสินค้าของที่ระลึก โอท็อป ด้วยแคมเปญก็จะหมุนหมุนหมุนเปลี่ยนสลับไปเรื่อยๆอะค่ะ
ทางสำนักสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้งบประมาณในการจัดงานนะคะ
ใช่ใช่เคยเคยเคยเข้ามานั่งกินอยู่
แล้วก็มีการแข่งขันเรือยองกองที่สุไหงโกลกนะคะ อันนี้ยังไม่ได้กำหนดวันที่นะคะ
จะแจ้งมายังสำนักงานการท่องเที่ยวเพื่อที่จะบรรจุในปฏิทินนะครับ เพื่อ
ทีนี้ตัวเลขลึกลับนี่จะเอามาจากไหนดีล่ะทททหรือโรงแรมตันหยงก็แล้วแต่ <laughs> ดิฉันว่ามันเป็นตัวเลขที่เหมือนเหมือนว่าเราก็กังวลกับทททนะกว่าจะดึงทททมาตั้งนราธิวาสได้ก็เกือบตายทททนราธิวาสเมื่อก่อนเขาไม่ได้คิดจะมาตั้งมาตั้งที่กระบี่ค่ะ
ท่านประธานและก็กรรมการอีกหลาย ๆ ท่านนะได้รับทราบ ก็คือว่าณวันนี้เนี่ย ผมกำลังจะบอกว่าทั้งปัตตานียะลาและนราธิวาสมีที่พักที่เกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากครับ คนพักอยู่ตลอดเวลาแต่มันไม่แจ้ง
ว่าการท่องเที่ยวจริงๆแล้วเนี่ยสถิติเนี่ยก็สำคัญนะครับแต่ว่า
นะเราก็ลองไป
คุณภาพ และการบริการเนี่ย นะครับที่จะล้วงเงินในกระเป๋าของนักท่องเที่ยวเนี่ย ก็สำคัญไม่น้อย
ทำมาเป็นเป็นเป็นเส้นทางให้เขาเป็นเรียกว่าเป็นตัวอย่างด้วยแล้วก็ดูได้ง่ายขึ้นโดยมีภาพนะคะอันนี้เรา พี อาร์ ผ่านออนไลน์เราอยู่แล้วกระตุ้นให้คนมาพักในสามจังหวัดก็ทางทางเอ่อทางทางเอ่อประธานชมรมห้องพักของที่นราธิวาสพี่อิ๋วก็ได้ได้เข้ามาด้วยแล้วก็มีพรพรรษาเป็นหนึ่งในโครงการในในแคมเปญอันนี้ด้วยเช่นกันนะคะก็อันนี้ก็ฝากทางทางทางโรงแรมประธานชมรมโรงแรมช่วยเชียร์แคมเปญททที่ออกไปที่เราก็อยากจะกระตุ้นนักเที่ยวให้มาเที่ยวมากินมาใช้อะค่ะด้วยเช่นกันนะคะขอบคุณมาก
ว่าเราอยากนะคะ
เป็นเป็นตัว product ที่ที่ที่ก็คือเอ่อร้านค้าที่ที่เป็นของที่ระลึกหรือ โอท็อป อะค่ะในสามจังหวัดตอนนี้ค่ะ
โอ้ทำเยอะไหม
ที่สิบกว่าร้านนะคะที่ร่วมในโครงการไม่ว่าจะเป็นใบไม้สีทองกุเลาเอ่อของร้าน ยู ทู นราธิวาสช็อปเอ่อหรือ โอท็อป เมอร์นาเมอร์นารอหรือเอ่อศูนย์พิพิเอ่อศูนย์ศูนย์ โอท็อป ที่โคกเคียนอย่างเงี้ยค่ะของนารานะคะปัตตานีก็จะมีหลายร้านด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเอาท์เลทบูงาเอ่อตานี
อืม ศูนย์ท็อปอยู่โคเคียนโอเคเลยนะ โอเคโอเค
เดี๋ยวก็ไปทำ
ลีเชียสหรือปาเต๊ะอะไรเงี้ยค่ะตานีของฝากของยะลาก็เช่นกันนะคะมีนะคะซึ่งอันนี้เราก็ให้ส่วนลด
ผม ก็คือ คือแทบจะมีท้องถิ่นเดียวเลยนะที่ทำทำช็อป
กับนักเที่ยวที่มาซื้อ
ช็อปโอท็อป
ดูดีไหมผมไม่ได้
สินค้าครบ
ดูดีดูดี
เข้าไปเลย
ห้าร้อยขึ้นไป
ดูดี
ตรงไหนตรงไหน
เหมือนกันแต่อันเนี้ยเอ่อเราไป top up แค่ลดให้แค่ร้อยเดียวนะคะนั่นหมายความว่าบางร้านอย่างเช่น
ตรง ถ้าเราเลียบไปเรื่อยๆจะไปเจอสามแยกใช่ไหม ถ้าเราเราเลียบชายหาดตั้งแต่สนามบินใช่ไหม
ฟาร์มเอาท์เลทที่ปัตตานี
ครับ
เราเลียบไปเรื่อยๆจะเจอสามแยกสามแยกนั้นถ้าเลี้ยวซ้ายเข้ามามันก็จะผ่านสถานีตำรวจเนี่ย
นักเที่ยวไปทำกิจกรรมเวิร์กช็อป paint ผ้า นะคะแล้วก็ทานซื้อของ
เลี้ยวซ้ายออกถนนใหญ่
บางคนหกร้อยเจ็ดร้อยบาทเขาลดไปแล้วอีกร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็ถือว่าเราร่วมกับผู้ประกอบการที่เป็น
อ๋อของของโคเคียนใช่ไหม อ๋อแถวนั้นไม่หายาก มีกาแฟกินไหมตรงนั้น
ร้านค้าโอท็อปนะคะ
มีครับมี
ขออนุญาตไปต่อเลย
สามครับแหล่งท่องเที่ยวพหุวัฒนธรรมนะครับ ก็คือเรื่องของ พุทธมณฑลนะครับมัสยิดกลางนะครับ
ของหัวหน้าผมลืมเลย
มัสยิดประจำจังหวัด
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
นราธิวาสนะครับ มัสยิด สี่ร้อยปีนะครับที่โบราณ แล้วก็ พิพิธภัณฑ์นะครับ
หนึ่งพระยาสาย
วัฒนธรรมและศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอานที่กำลังจะเปิดอีกไม่นานนี้นะครับศาลเจ้า
จะบางมาอ่อย
โกลิงจีนะครับแล้วก็เทวสถาน พระพิฆเนศนะครับวัดชน ธาราสิงเหนะครับหรือวัดพิทักษ์แผ่นดินของเรานี่แหละศาลเจ้าแม่โตโมะนะครับแล้วก็วัดพระธาตุภูเขาทองนะครับนี่คือแหล่งวัฒนธรรม
อืมได้ได้ ได้ได้ ตัวโมได้
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel